ครับไปเลยแชร์ต่างๆในจังหวัดภูเก็ตนะครับนะได้ปักธงแดงห้ามนักท่องเที่ยวน้องยอมินไหม
โอ้ลมแรงนะ
ลมแรงคลื่นลมแรงกันนะครับ
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยหลังจากกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนเรื่องคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันจนถึงวันนี้ครับ เจ้าหน้าที่ไล่กาดจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดภูเก็ตได้ออกมาคอยเฝ้าระวังสอดส่องดูแลพร้อมแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวไม่ให้ลงเล่นน้ำทะเลเนื่องจากขณะนี้คลื่นลมนะครับคลื่นลมแรงตามชายหาดและแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนิยมไปเล่นน้ำเช่นหาดป่าตองหาดครูดินหาดในห้านนะครับหาดกะตะหาดกะรุนโดยเจ้าหน้าที่ได้นำถุงแดงมาปักเป็นการเตือนแม่นักท่องเที่ยวลงไปเล่นน้ำอย่างเด็ดขาดนอกจากนี้ผู้ประกอบการตามชายหาดนะครับก็ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวเนี่ยที่มาเล่นน้ำในช่วงที่คลื่นลมสงบครับ
ค่ะแล้วก็ระยะนี้นักท่องเที่ยวทุกคนที่ไปเที่ยวค่ะพี่เบาเกลี้ยงต้องเชื่อฟังคำแนะนำนะคะของเจ้าหน้าที่ lifeguard กันเพราะว่าตอนนี้ข่าวสู้นามรสุมของทะเลอันดามันกันแล้วค่ะโดยเฉพาะให้สังเกตธงแดงให้ดีๆถ้าปักอยู่ที่ชายหาดห้ามลงค่ะเพราะว่าเป็นจุดที่มีอันตรายมากมีน้ำทะเลไหลเชี่ยวกรากแล้วก็น้ำกระแสเป็นน้ำวนนะพอว่ายเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะยากต่อการว่ายกลับเข้าฝั่งค่ะพี่เบาเกลี้ยงแล้วก็ธงสีเหลืองแดงตรงนี้เป็นจุดที่สามารถลงเล่นน้ำได้แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่
อืม
lifeguard นี่แหละค่ะคอยดูแลความปลอดภัยกันอยู่ทางนี้ทางด้านของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะได้ออกประกาศเตือนคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยมีกำลังแรงทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยมีกำลังแรงไปกันค่ะโดยบริเวณทะเลอันดามันคลื่นสูง2
อืม
ถึง 3 เมตรบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า3 เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนค่ะมีคลื่นสูงประมาณ2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2 เมตรช่วงนี้พี่น้องชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองโดยเฉพาะเรือเล็กนะบริเวณทะเลอันดามันก็ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันนี้ค่ะ30
อืม
พฤษภาคม 65แล้วก็ที่สำคัญขอให้พี่น้องประชาชนค่ะติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็สามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาหรือสายด่วน1182ตลอด24
อืม
ชั่วโมงค่ะ
อืมนะครับเราต้องร้องเพลงนะช่วงนี้นะครับ
เพลงอะไรคะ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
อย่าควังว่าแรงเข้าอ่ะ <laughs>